สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็สู่ช่อง Hug Gus ช่อง recap นางงาม ที่ไม่สนรีสนทาใดๆบนโลกใบนี้คุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาอยู่บนรถนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปทำธุระนะครับแต่ว่าก็อยากจะมา recap คุณผู้ชมให้ได้ดูกันนะครับคือเมื่อกี้ได้เห็นชุดประจำชาติไปแล้วเพิ่งปล่อยออกมา1นะฮะถามก่อนว่าถูกใจหรือไม่อย่างไรนะฮะลองพูดคุยคอมเมนต์มาว่าเอ๊ะพอเห็นครั้งแรกแล้วเนี่ย มันสวยเหมือนแบบที่ปล่อยออกมาไหมก่อนหน้านี้นะฮะ แต่ว่าถ้าถามความรู้สึกเราป่ะ เอาตามตรงมาคุณผู้ชม ก่อนที่จะบอกกดไลค์ให้กันก่อน ขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะฮะกดไลค์ก่อนกดไลค์หรือยังกดไลค์แล้วใช่ป่ะเดี๋ยวพูดให้ฟังเลยนะฮะ สำหรับเรามองว่าสิ่งที่เรางงคือ ชุดคลุมด้านนอกหายไปไหน นะครับชุดคลุมที่เป็นเหมือนชุดไทยด้านนอกที่เป็นสีทองในแบบอะคือมี นะครับมีหนึ่ง นะฮะ แต่ว่าพอเป็นชุดจริงก็คือไม่มีชุดคลุมด้านนอกนะครับอันนี้คือสิ่งที่แปลกใจนะฮะ สิ่งที่แปลกใจอย่างที่สองคือสีชุดไม่เหมือนกับสี ในแบบนะฮะสีชุดจริงก็คือไม่เหมือนกับสีในแบบสเก็ตที่ปล่อยออกมานะครับ ซึ่งเราก็อาจจะเข้าใจได้ว่าคืออาจจะเลี่ยงดราม่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีดราม่าธงชาติมาแล้วถ้าเอาสีธงชาติมาทำเป็นชุดอีกมันก็อาจจะเกิดดราม่าดาใจใดๆเกิดขึ้นอีกอะไรเงี้ยก็เลยเป็นการเลี่ยง นะครับ แต่ถามว่าโดยรวมมันสวยไหมมันก็สวยแหละแต่ว่ามันก็ไม่สุดอะเนาะคุณผู้ชมตามตรงนะแล้วมันก็ไม่ตรงกับแบบ จริงๆนะจะบอกว่าชุดประจำชาติ ของ UTPN มาเนี่ย ตั้งแต่ปีฟ้าใสนะฮะก็คือตัดไม่ตรงแบบแล้วหนึ่งนะจะมีปีที่แล้วที่ปีของอแมนด้าอ่ะอันนี้ตรงปกนะฮะแต่ว่ามาปีนี้ก็คือ ไม่ตรงปก นะฮะไม่ตรงปกนะครับสีเสือชุดด้านนอกก็ไม่มีอันนี้ก็คือแอบงงนะครับ ใดๆก็จะบอกว่าตอนแรกอ่ะเราเห็นในแบบสเก็ตใช่ไหมแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบด้านล่างน่าจะเป็นส้นสูงอะไรเงี้ยคุณผู้ชมนะฮะในแบบ เห็นปะ คิดว่าด้านล่างอาจจะเป็นส้นสูงแต่ปรากฏว่า ตัดออกมาจริงๆก็คือเป็นรองเท้าผ้าใบนะครับเอาจริงๆบ้านชุดนี้คือชื่อชุดว่านางคาดนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีความเป็นแบบความเป็นแฟชั่นความร่วมสมัยของชุดนี้อยู่คุณผู้ชม แต่ถ้าพูดตามตรงนะ ถ้าเอาไปเทียบกับชุดของแก้มกวินตราโพธิจักรนะฮะเมื่อปี 2008 อันนั้นนะคือเป็นชุดมวยมากกว่าเห็นแล้วคือ get เลยว่าเป็นมวยอะไรเป็นมวยคาดเชือกเป็นมวยไทยอะไรอย่างเงี้ย นะแต่พอมาเป็นชุดของแอนชิลีที่มันมีการดัดแปลงใดๆเกิดขึ้นซึ่งมันมีความเป็นแฟชั่นสูงอะไรเงี้ยเอาตามตรงคือ ถ้าเราไม่บอก story ต่างชาติก็อาจจะไม่ get อันนี้บอกตรงๆนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะเสริมคือ ให้แอนชิลีใส่นวมไปเลยใส่นวมมวย ไปเลย สีแดงก็ได้อะใส่นวมไปเลยเชิดๆไหนๆก็มาแนวนี้แหละไหนๆก็เป็น มวยที่แบบ ไหนๆก็เป็นชุดมวยที่แบบว่าร่วมสมัยแล้วก็คือใส่นวมไปเลยจบ นะฮะแล้วก็ขึ้นเวทีไปเลยนะ เพราะว่าอะไร มันไม่มีชุดด้านนอกอะมันไม่มีอะไรให้เล่นอะลำพังถ้าเราจะ present เฉยๆอะ มันก็ดูเฉยๆมันก็ดูแบบ plain ๆอะไรเงี้ยมันควรที่จะมีลูกเล่นอะไหนๆก็ไหนๆแล้วอะใครที่จะไปเชียร์แอนชิลีฝากซื้อนวมให้แอนไปด้วยนะฮะให้ขึ้นบนเวทีไปด้วยใส่ไปเลยค่ะ เลิศๆนะฮะ ด้านบนก็จะมีความเป็นแบบว่ายกสูงเนาะ เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก่อนที่นักมวยจะต้องไหว้ครูก่อนอะไรเงี้ยตรงหัวก็จะมีความดัดให้มีความเป็นแฟชั่น นะครับ ด้านบนก็จะเป็นหัว ที่แบบผูกสูงขึ้นมานิดนึงนะฮะเป็นการรวบหางม้าที่สูงขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีคนเอาไปเทียบกับรูปนี้คุณผู้ชม นะ บัวผันแล้วหนึ่ง <laughs> บัวผันแล้วหนึ่งนะฮะคิดอย่างไรกันนะฮะ นะ จริงๆมันก็สวยแหละแต่ว่ามันก็คือไม่เหมือนแบบที่สเก็ตมานะฮะแอบน้อยที่ไม่เห็นชุดด้านนอกเพราะว่าลูกเล่นของชุดนี้เรามองว่านอกจากจะเป็นการ present แล้วอะชุดด้านนอกก็คือลูกเล่นนะเหมือนเปิดออกมาแบบมาเป็นชุดไทยอะไรเงี้ยแล้วเปิดออกมา แล้วมาเป็นชุดเนี้ยมันจะดูเซอร์ไพรส์มากกว่านะฮะจะดูมีลูกเล่นมากกว่าอย่างเงี้ยคุณผู้ชมสำหรับความคิดเห็นของเรานะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูนะฮะรอบชุดประจำชาติว่าแอนชิลีจะ present ออกมาได้จับใจ คนทั้งโลกหรือเปล่านะฮะจะออกมาเป็นมวยในแบบฉบับไหนอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับ แต่ใดๆก็ต้อง confirm ว่าชุดนี้คือ เข้ากับแอนชิลีจริงๆเนี่ยด้วยความที่ว่าหุ่นเป็นนักกีฬานะฮะการตัดเป็นรองเท้าผ้าใบใดๆอะไรเงี้ยมันอาจจะ เข้ากับนางนะครับแล้วการยืนการโพสท่าในรูปเนี่ยมันดู strong มากคุณผู้ชมมันดูแบบแข็งแกร่งอะไรเงี้ย ชุดนี้สร้างขึ้นมาเพื่อแอนชิลีจริงๆใส่แล้วคือดูไม่ขัดดูไม่เขินนะฮะคุณผู้ชมนะใดๆขอเมาส์หน่อยเมื่อคืนก็มีการอัด VTR นะฮะสำหรับแอนชิลีเป็นการดีเบตใดๆเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราเชื่อว่าน่าจะเอาไปเปิดรอบ final นะฮะ Miss Universe นะครับ ซึ่ง VTR เนี้ยนะฮะเอาตามตรงคือตัวเต็งๆคนที่ได้มง Miss Universe ส่วนใหญ่ จะเรียกอัดซีนนี้กันยกตัวอย่างเช่น ปีอลองโซเดมี่อะไรเงี้ยจะมีซีนนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชม ซึ่งเราก็แอบ โอเคใจไม่มาแล้วใจไม่มาแล้วนิดนึงนะฮะแต่ว่า คนที่ได้ไปอัดคลิปก็จะมีแค่4คนจะมีเป็นไทยแลนด์เป็นเซาท์แอฟริกานะฮะ อินเดีย แอลเบเนีย นะฮะหรือว่า4คนนี้จะมีคนมงวะคุณผู้ชมนะฮะหรือว่า4คนนี้จะมีคนมงวะนะฮะแต่ใดๆก็จะบอกว่าเมื่อคืน สะดุดตา อินเดียมาก สะดุดตาอินเดียมากแม่คือเรียกได้ว่าคือสวยกว่าปีที่แล้วกล้าพูดได้เต็มปากว่าสวยกว่าปีที่แล้ว แล้วคือนางเป็นคนที่มีรังสี ออร่าความเป็น universe อยู่ในตัวนะอันนี้ไม่ได้จะพูดอวยนะแต่เห็นกับตาคุณผู้ชมก็จะ feel ไหมว่าถ้าเห็นว่ามันสวยมันก็คือสวยสวยแบบไม่ต้องสะกดจิต สวยแบบสะพรึงสวยแบบเยี่ยว อินเดียนะอินเดียตอนนี้คือ พูดตามตรงถ้าไม่นับไทยแลนด์นะ นี่ให้อินเดียยืนหนึ่ง ให้อินเดียยืนหนึ่งเลยนะฮะกล้าพูดเลยนะฮะเพราะว่าเมื่อคืนสะดุดตานางอะไรรู้ปะ คือนางเดินมาแล้วคือแองจี้ก็คือไปถ่ายนางในไลฟ์ของ MUT อ่ะซึ่งโอ้แม่เจ้าพูดคือแบบ ยิ่งกว่าแล้วทุกคนเข้าใจคำว่าออร่าปะออร่ามันออกอ่ะออร่ามันออก นะฮะ เมื่อคืนก็คือมากับชุดสีแดงหนึ่งนะครับ ตีฟาล่าฟาใจใดๆเนี่ย กูยอมอินเดีย กูยอมอินเดีย เลิศนะ หรืออินเดียจะมง3ก่อนไทยแลนด์ หรือเปล่า นะฮะหรือเปล่านะครับ เนี่ย ก็สวยแบบฉบับอินเดียสวยแบบคลาสสิกอะนะฮะแล้วยิ่งทำผมฟาร่าอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ใครจะบอกว่าโบราณก็ช่างนะแต่มันรับกับหน้านางอะมันรับกับหน้านางอะ เลิศ นะฮะ เนี่ยพอประกบไทยแลนด์พอประกบไทยแลนด์ประกบเซาท์แอฟริกาประกบแอลเบเนียนะฮะ พูดตามตรงปะ ให้อินเดีย ให้อินเดีย นะครับ เมื่อคืนแอนชิลีก็คือมาชุดสีแดงเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีเป็นเอาแวร์ด้านนอกนะครับ สวยอยู่นะเมื่อคืน เอาสิ แล้วคือก็ทำการบ้านมาดีนะมีการปล่อย lookbook ใดๆเหมือนไทยแลนด์เป๊ะๆนะครับเนี่ยชุดแดงเห็นไหม เนี่ย ให้ เนี่ยปล่อยภาพเคลื่อนไหวมา โอ้ แม่ โอ้ my gosh อินเดีย โอ้โห เราว่านางดูสวยละมุนกว่าปีที่แล้วอีกอะคุณผู้ชม และปีนี้เราว่าซีนอินเดีย เยอะกว่าปีที่แล้วนะเอาตามตรงปะ นะฮะ เนี่ย แต่งหน้ากับมิวบ้าโอ้โหแล้วคือแบบ รูปนี้ ตาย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 ลอนมหาสมุทร ค่าสายสะพายมิสยูนิเวิร์สได้เลยนะอินเดีย โอ้แม่เจ้า โอ้โห เนี่ย ปล่อย lookbook ออกมาภาพเคลื่อนไหว การเล่นกล้องการจิก โอ้โหอินเดียเอ้ย โอ้แม่เจ้ายอม โอ้ เอาไงดีอะ เอาไงดีอะงานหนักแอนชิลีแล้วนะ นะฮะ ตาย ตาย นะฮะ แอนชิลีนะเมื่อคืนก็มีอีกลุคหนึ่งนะครับลุคที่ไปดินเนอร์ นะไปดินเนอร์กับเพื่อนๆนะครับเมื่อคืนก็มากับชุดของแบรนด์มิริน นะฮะมิรินเช่นเคยกับชุดสีชมพูใดๆอันนี้คือ lookbook ที่ปล่อยออกมาตาชเวอร์ตาชเวอร์มาก นะ การรวบผมใดๆคือแอนชิลีนางรวบผมก็คือดูสวยนะฮะดูสวย นะแล้วยิ่งมาชุดชมพูคือหน้าอกหน้าใจใดๆก็คือโชว์แต่พอดีโชว์แบบดูแพงอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือรูปหน้างานนะฮะ รูปหน้างานก็คือมีการประกบเพื่อนๆใดๆ นะประกบเดอะบาฮามัสนะครับ ประกบไนจีเรียเซาท์แอฟริกา ปานามา นะฮะ พอไปได้นะ รอดนะรูปนี้เรียกว่ารอดนะฮะ เราไปเห็นใน IG Story ของเซาท์แอฟริกา นางอัด story คู่กับแอนชิลีนะฮะ
Guess who I am with? Super excited she's here.
Super excited you're here.
We met formally today.
Today, and we had a really good time.
เซาท์แอฟริกาดู joy เนาะ
And we talked a lot.
A lot, a lot.
A lot.
We served real.
Talk a lot มาก Hi guys.
Guess who I am with? Super excited she's here.
Super excited you're here.
We met formally today.
Today, and we had a really good time. And we talked a lot.
And A lot, a lot.
A lot.
We served real.
Hello. <laughs> So we are here <laughs> at a round table and we're preparing
อันนี้คือกลุ่มที่ถ่าย
something very special for you.
VTR ช่วงดีเบตกันนะฮะ
Hello.
So we are here <laughs> at a round table, and we're preparing something very special for you.
แล้วเดี๋ยวไปทำอะไรต่อ
กินค่ะ
กินค่ะหิวไหมคะ
กินแล้วค่ะ กินอีก
ไหนขอดู
กินเก่ง
เลิศเปรี้ยวเปรี้ยว
คุณแม่มิลลี่เอาได้ใส่สะพายไทยแลนด์แล้วนะคะ
โอ้ยใส่สะพายไทยแลนด์กับแอนชิลี
อ่ะประมาณนี้คุณผู้ชมนางงามก็ได้ใส่สะพายกันแล้วนะหลังจากที่รอมาหลายวัน นะครับใดๆก็มาอัปเดตประมาณนี้นะฮะคร่าวๆสั้นๆนะฮะ ก่อนที่จะไปนะฮะทุกคนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าชอบชุดประจำชาติที่ตัดออกมาชุดจริงๆเนี่ยพอเห็นแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนนะครับนะฮะอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับการมาอัปเดตแอนชิลีวันต่อวันนะกับกิจกรรมต่างๆของเวที Miss Universe นะคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะฮะเพราะว่ามีธุระต่อนะครับวันนี้ไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ